สวัสดีครับร่ำรวย ชาแนล นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้มารีวิวนะครับรถ Toyota นะครับ Revo นะครับผมตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม ตัว E ปี 59 นะครับผมตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 380,000 บาทนะครับผมคันนี้สีเทาสวยงามนะครับผม ปัจจุบันนี้ใส่ล้อแม็กให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปไม่ปัจจุบันนะครับผมตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมฟรีดาวน์นะครับผมแล้วก็ฟรีคนค้ำด้วยนะครับ สนใจเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ในคลิปนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับผมตัดสดนี่ก็ลดได้นะครับนิดหน่อยนะครับผมเป็นตัว E สีสวยเดิมๆครับผมโรงงานป้ายนครพนมนะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ตัว คันนี้สวยงามนะครับผมตัว E ปี 59 นะครับผมสำหรับ Toyota Revo นะครับผมคันนี้สภาพเดิมๆสวยครับ สำหรับคนที่ชอบ Toyota นะครับผมทักมาได้เลยนะครับคันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องสภาพสวยกริบนะครับผมไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนขอบคุณมากครับ